โครงการการแข่งขันความสามารถทางด้านเภสัชศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ Pharmacy Counseling Event สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นณวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ส่วนการศึกษาสินทวชยานุสรณ์ ชั้น แปด อาคารศูนย์เรียนรวมเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยศิลปากร โครงการนี้เป็นการประกวดแข่งขันความสามารถและความรู้ทางด้านเภสัชศาสตร์ โดยแบ่งประเภทการแข่งขันทั้งหมด สาม รายการ ได้แก่ หนึ่ง Pharmacy Quiz เป็นการแข่งขันตอบคำถามเชิงวิชาการแบบทีม ทีมละ สี่ คน สอง Pharmacy Counseling Contest เป็นการแข่งขันซักประวัติผู้ป่วย ทีมละ สอง คน โดยแบ่งบทบาทเป็นเภสัชกรและผู้ป่วย ซึ่งแบ่งประเภทการแข่งขันเป็นประเภทภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สาม Pharmacy Poster เป็นการประกวดทำโปสเตอร์ในหัวข้อ นวัตกรรมแก้ปัญหาการใช้ยาของคนพิการ โดยแข่งขันเป็นทีม ทีมละไม่เกิน สาม คนค่ะ โครงการการแข่งขันความสามารถทางด้านเภสัชศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการและวิชาชีพเภสัชกรรม โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ฝึกฝนทักษะการให้คำปรึกษาด้านยา และนำความรู้ที่เรียนมาประยุกต์ใช้ผ่านการแข่งขันซักประวัติผู้ป่วย เพื่อเตรียมความพร้อมต่อการปฏิบัติหน้าที่เภสัชกรในอนาคต และช่วยให้เข้าใจบทบาทของเภสัชกรมากขึ้น รวมทั้งได้ฝึกฝนทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ผ่านการแข่งขันซักประวัติผู้ป่วยประเภทภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักศึกษาตระหนักถึงความสำคัญของภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันตอบปัญหาเชิงวิชาการ และการแข่งขันโปสเตอร์ เพื่อให้นักศึกษาได้วัดระดับความรู้ และฝึกฝนทักษะการออกแบบ รวมทั้งเพื่อเป็นการคัดเลือกตัวแทนนักศึกษาไปเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศต่อไปค่ะ
ค่ะหลังจากที่มาเข้าร่วมงานในวันนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึกดีนะคะรู้สึกว่าเออโครงการนี้แบบปลุกศักยภาพของนักศึกษาเภสัชของคณะเราเนาะแบบว่าเออมันมีทั้งแบบภาษาไทยภาษาอังกฤษโปสเตอร์แล้วก็ quiz ใช่ไหมรู้สึกว่าเออเราก็ได้แบบพัฒนา skill ของเราขึ้นมาอีกจะได้แบบเป็นเภสัชที่ดีในอนาคตได้อะไรอย่างนี้
แล้ววันนี้ได้มาเป็นผู้เข้าแข่งขันหรือว่าเป็นผู้เข้าชมธรรมดาคะ
อ๋อเป็นผู้เข้าแข่งขันค่ะ Pharmacy Counseling ภาษาอังกฤษค่ะ
อุ๊ยแซ่นี้ต้องมีความสามารถภาษาอังกฤษดีเลิศมากเลยนะคะถึงว่าแข่ง
เออ เลิศเลยงงสุด
ค่ะงั้นก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ๆค่ะก็ขอบคุณนะคะที่จัดโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ขอให้ปีหน้าจัดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ ไม่ทราบว่าวันนี้เข้าเป็นผู้เข้าแข่งขันหรือว่ามาเป็นคนชม
มาเป็นผู้ชมค่ะ
อ๋อแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าได้เห็นภาพของเภสัชกรมากยิ่งขึ้นค่ะว่าเออเวลาเราสัมภาษณ์ผู้ป่วยเนี่ยต้องใช้วิธีการยังไงแล้วก็เห็นการสื่อสารที่ดีของเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะที่มาร่วมงานเนี่ยค่ะแบบรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแบบได้มาชมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแบบมาแข่ง counseling กันแล้วก็แบบมาแข่ง quiz กันอะไรอย่างนี้ครับลองเป็นตัวเองเป็นแบบแข่ง Pharmacy Quiz ด้วยก็รู้สึกว่าค่อนข้างยากเลยครับ
คิดว่าตัวเองจะแบบว่าชนะเลิศอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็อาจจะต้องรอดูก่อนครับว่ามีหวังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่า
อ่า อาจจะมีหวังก็ได้นะคะ
อาจจะมีหวังก็ได้อย่างนี้ครับ
เข้าร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆสำหรับนักศึกษาเภสัชทุกคนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆทุกคนมาเข้าร่วม แล้วก็ไม่ใช่แค่น้องๆนะคะ ก็คือพี่ๆทุกคน หรือว่านักศึกษาเภสัชทุกคนมาเข้าร่วมค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้เพราะว่าได้ทั้งความรู้แล้วก็ความรู้สึกที่ดีกลับไปค่ะ
วันนี้น้องรู้สึกไงบ้างคะกับการที่แบบว่าเข้ามาร่วมกิจงานกิจกรรมนี้อะค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ มันเป็นปีแรกแล้วก็เมื่อกี้ได้เห็นการแข่งขันการซักประวัติผู้ป่วยใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดูท้าทาย แล้วก็ในอนาคตเราก็ต้องทำจริงๆ ได้มาเรียนรู้อย่างนี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
ว่าแต่น้องนี่เข้ามาเป็นผู้เข้าแข่งขันหรือว่าเข้ามาเป็นผู้รับชม
เป็นผู้เข้าแข่งขัน Pharma Poster ค่ะ
อ๋อแล้วรู้สึกไงบ้างคะหลังจากที่แบบว่าได้มาแข่ง
ตื่นเต้นดีค่ะ ตอนตอนกำลังจะแบบว่าต้องไป present ก็ใจเต้นแรงมาก แล้วก็พอหลัง present ไปก็รู้สึกดี แล้วก็รู้สึกโล่งค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองทำออกมาได้ดีค่ะ
อ๋อน้องเก่งมากเลยนะคะโอเคค่ะงั้นขอบคุณน้องมากเลยนะคะที่มาให้สัมภาษณ์เราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ